อู้ ช่างช่างตัดผมไปนะครับตัดผม
ตัดผมบอก
ตัดผมครับ
โอ้ยนั่งเก้าอี้เลยจ้า นั่งเก้าอี้เลย โอ้ยลูกค้ามากก็ดีแล้ววะ เอาซ่องไหนเนาะพ่อ
ห้วย เอาไปวัดไปว่าอะไรนี่ละ
ไปว่าไปบ้าได้มันบ่
แมน
โอ้ผมเจ้าผมดกปกไล่ดีนะพ่อเนาะ
ไม่ใช่ข่อย มีแต่ผมดกๆตัว
อันบ่ เอ้า เป็นน้ำแนวเจ้านี่เนาะ
สิแมน งามๆนะยาย
ว้าย เจ้าบ่ต้องห่วง เจ้าบ่ต้องห่วงข่อยนี่เป็นสร้างมาสิบกว่าปีแล้ว รอคักแล้วเจ้ามันมาถึกมองแล้ว
โอ้ยคือดีแท้
มีแต่คนยังย่องข่อย
โอ้
พูดนะคุ้มพุ่นก็มา คุ้มพี่ก็มาบ้านพุ่นก็มาบ้านไก่ก็มาหาข่อย
โอ้
เมื่อนี้ฝนตกคือซื้อตกก็เลยได้นอนเว้น
โอ้ตัดงามนี่เนาะ
แม่นแล้ว
อ่าไปวัดไปว่าได้ก็ละยายก็บ่มากไม่ดอก
เอ้า
ไปวัดไปว่า
ยังไง
ก็ตัดเปิดร้านมานี่แต่โดนปีละบน
โอ้ยเป็นสิบปีแล้วพ่อใหญ่
โอ้ นี่แต่เขาว่า อยากได้ทรงงามๆมาหาเจ้านี่ล่ะ
โอ้บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงพ่อใหญ่
เอาเจ้าตัดอัน เท่าไหร่ยายซ้ำหมู่อยู่บ่
โอ้ยซ้ำมูลละซ้ำบ้านซ้ำเมี่ยงก็นั่นละโอ้ยถอนหงอกให้พร้อมแถม
เท่าไหร่ล่ะ
แปดสิบบาท
แปดสิบพุ่นบ่
แม่น
โอ้ย ก็คือเอาเงินมาสี่สิบบาทนึง
ฮะ
ก็คือเอาเงินมาสี่สิบบาทนึงก็สิบ่ได้ขึ้นไปเอาอีกว่าซั่นน่ะ สาธก่อนสาธก่อนก็สิไปเอามาให้ดอก
เฮ้ย เอาจังสิ อีกเครื่องนึงหัน จะไปเอามาก่อนจะมาตัดต่อ เด้อ
เอา เอาถ้าจะข่อยบ่เอามาให้เจ้าก็สิไปวัดได้บ่ซั่นน่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เจ้าต้องไปเอาเครื่องนึงมาให้ก่อนจึงจะมาตัดต่อ มา
เว้ยก็บ่ให้มันแล้วเที่ยวแล้วเนาะเจ้าก็ได้
สี่สิบบาทมา
ให้มันแล้วก่อนจังไปเอามาให้ก็ได้นะคือบ่ตัดมันแล้ว
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกอืม เศร้า สี่สิบเออไปมันเจ้าอยากตัดอีกเครื่องนึงหันเอาเจ้าเอาเงินอีกสี่สิบบาทมาให้ข่อยเด้อ
โอ้ย สี่สิบบาทโอ้ยนี่แม่ บ่ตัดให้มันแล้วโลด นี่ไปใช้ได้เหรอจังเสีย โอ้ยมันสร้างว่าแต่บาดนี้มันสิไปใช้ได้นี่ส่งนี่ เดี๋ยวเงินไม่เพิ่นดีกว่าเด้อซั่นน่ะ
ไปแล้วบอกพ่อใหญ่ บุ้ยสี่สิบบาทหนึงก็ได้ซ้ำนั่นละ เครื่องราคา เครื่องส้ม